ผมเซีย จำปาทองสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร แบบบัญชีรายชื่อพรรคประชาชนสัดส่วนเครือข่ายผู้ใช้แรงงาน ท่านประธานครับผมขอมีส่วนร่วมในการอภิปรายรายงานการพิจารณาศึกษา เรื่องญัตติ พิจารณาศึกษาและจัดทำข้อเสนอการส่งเสริม เยาวชนและการสร้างคนให้เป็นพลเมือง ที่มีส่วนร่วมในระบอบประชาธิปไตย ก่อนอื่นผมต้องขอกล่าวว่า เยาวชนคนรุ่นใหม่คือปัจจุบันและอนาคตของพวกเรา เยาวชนคนรุ่นใหม่คือปัจจุบันและอนาคตของสังคมนี้ นั่นเป็นเพราะว่าพวกเขาเป็นส่วนหนึ่งของสังคมเช่นเดียวกับพวกเรา พวกเขาต้องซื้อข้าวกินซื้ออาหารการกิน ต้องจ่ายค่ารถค่าเรือใช้รถใช้ถนน เหมือนกับพวกเรา ทุกอย่าง และเราปฏิเสธกันไม่ได้ครับว่าทุกวันนี้ตลาดสินค้าและการบริการหลายส่วน ก็มีการจัดทำสินค้าโดยมีกลุ่มเป้าหมายที่เป็นเยาวชนคนรุ่นใหม่ โดยเฉพาะ นั่นคือเหตุผลว่าทำไม เราถึงควรส่งเสริมให้เยาวชนคนรุ่นใหม่มีส่วนร่วมในการตัดสินใจ หรือเสนอแนะต่อเรื่องที่เกี่ยวข้องกับพวกเขาด้วยในทุกๆเรื่อง ท่านประธานครับการมีส่วนร่วมในระบอบประชาธิปไตยในฐานะพลเมือง มิใช่มีเพียงแค่การออกไปใช้สิทธิเลือกตั้งเท่านั้น ซึ่งทางคณะกรรมาธิการก็ได้ศึกษาและจัดทำข้อเสนอ ในการส่งเสริมการมีส่วนร่วม ในระบอบประชาธิปไตยของเยาวชน ไว้ในรายงานฉบับนี้แล้ว ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ การเมืองปกติและในพื้นที่สถานศึกษา ซึ่งผมเองก็เห็นด้วยกับข้อสรุปและข้อสังเกตของรายงานจำนวนทั้งสิ้น เก้าสิบเอ็ด ฉบับ แต่ยังมีอีกพื้นที่หนึ่ง ของการศึกษาที่ผมรู้สึกว่า กรรมาธิการละเลยไม่ให้ความสำคัญในรายงานฉบับนี้ และผมอยากจะฝากไปยังคณะกรรมาธิการ นั่นก็คือการมีส่วนร่วมของเยาวชน ในระบอบประชาธิปไตยในพื้นที่การทำงาน หากมีโอกาสทำการศึกษาเพิ่มเติมผมอยากให้ท่านพิจารณาข้อสังเกตนี้ ให้บรรจุเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของการศึกษาด้วย ท่านประธานครับ จากรายงานของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานระบุไว้ว่า ในไตรมาสที่สามของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระบุว่า ประเทศไทยมีประชากรที่อายุ สิบห้า แต่ยังไม่ถึง สิบแปด ปีจำนวน สองล้านเจ็ดแสนกว่าคน และในจำนวนนี้เป็นผู้อยู่ในกำลังแรงงาน หนึ่งแสนสองหมื่น กว่าคน หรือคิดเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนประชากรอายุ สิบห้าถึงสิบแปด ปีทั้งหมด ท่านประธานครับกฎหมายคุ้มครองแรงงานปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด มาตรา สี่สิบสี่ กำหนดไว้ว่า ห้ามนายจ้างจ้างผู้ที่มีอายุต่ำกว่า สิบห้า ปีเป็นลูกจ้าง และกรณีที่นายจ้างจ้างผู้ที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ต้องปฏิบัติตามกฎหมายคุ้มครองแรงงานมาตรา สี่สิบห้า นั่นก็คือต้องแจ้งให้พนักงานตรวจแรงงานทราบ ท่านประธานครับ เกินกึ่งหนึ่งของจำนวนแรงงานอายุน้อยเหล่านี้ ทำงานอยู่ในภาคเกษตรกรรม ส่วนที่เหลือ ก็กระจายกันอยู่ตามกิจการโรงแรม ร้านอาหารงานบริการภาคการผลิต การก่อสร้างรวมถึงการขายส่งและขายปลีก คำถามแล้วเราจะส่งเสริมการมีส่วนร่วมในระบอบประชาธิปไตยได้อย่างไรสำหรับคนทำงานในภาคส่วนต่างๆการส่งเสริมสหภาพแรงงานครับ ซึ่งเป็นองค์กรประชาธิปไตยขั้นพื้นฐานของคนงาน ที่จะทำให้ทุกคนมีส่วนร่วมในการปกป้องเสรีภาพ และเสนอแนะแนวทาง ต่างๆในสถานที่ทำงาน ซึ่งเราเรียกสิ่งเหล่านั้นว่า ประชาธิปไตยในพื้นที่ทำงาน การส่งเสริมให้เยาวชนในสถานศึกษาเข้าใจบทบาทสหภาพแรงงาน โดยเฉพาะในกลุ่มเยาวชนที่กำลังจะเข้าสู่ตลาดแรงงานเป็นสิ่งสำคัญ สิ่งสำคัญที่จะทำให้พวกเขาเป็นส่วนหนึ่งของสหภาพแรงงาน พวกเขาจะช่วยส่งเสริม การมีส่วนร่วมในระบอบประชาธิปไตย โดยเฉพาะในพื้นที่ทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ ผมขอยกตัวอย่างนะครับ องค์กร ที ยู ซี หรือสหภาพแรงงานระดับชาติของสหราชอาณาจักร ซึ่งมีสมาชิกมากกว่า ห้า ล้านคน สหภาพแรงงานก็เข้าไปจัดเวิร์กช็อปให้กับนักศึกษาในสถานศึกษาเกี่ยวกับสหภาพแรงงานให้พวกเขาเหล่านั้นเข้าใจสิทธิด้านแรงงาน หรือ ที่ องค์กรสหภาพแรงงานระดับชาติของสกอตแลนด์ เอส ที ยู ซี ก็มีกิจกรรมออกทัวร์ไปให้ความรู้เรื่องสหภาพแรงงานในตามพื้นที่ต่างๆตามโรงเรียนต่างๆทั่วประเทศเช่นกัน แล้วหันกลับมาดูบ้านเราครับประธาน บ้านเรามีสหภาพแรงงานคนที่เป็นสมาชิกสหภาพแรงงานไม่ถึง สองเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนแรงงานทั้งหมด ทั่วประเทศ เราต้องตั้งคำถามว่ากระทรวงแรงงานเคยสนับสนุนเรื่องสหภาพแรงงานอย่างจริงจังมากน้อยแค่ไหน กับเรื่องประชาธิปไตยในพื้นที่ทำงาน ที่ผ่านมากระทรวงแรงงานเคยให้ความสำคัญหรือไม่ และเคยมีการวางแผนให้ความรู้กับเยาวชนคนรุ่นใหม่ ที่จะเข้าสู่ตลาดแรงงานให้รู้จักสหภาพแรงงานอย่างไร ผมจึงขอฝากคำถามนะครับข้อสังเกตเหล่านี้ไปยังคณะกรรมาธิการ ให้ช่วยพิจารณาว่า เราจะทำอย่างไรให้กระทรวงแรงงานซึ่งเป็นผู้มีหน้าที่รับผิดชอบโดยตรง เข้าไปส่งเสริมเยาวชนคนรุ่นใหม่ ให้เข้าใจสิทธิด้านแรงงานและการรวมตัวกันจัดตั้งสหภาพแรงงานได้ครับขอบคุณครับท่านประธาน